สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแหววสิมาหาอันเห็ดจ้า เพิ่งเลิกงานค่ำๆ เขาเจ้ามาเก็บก่อนแล้วล่ะ แต่ว่าสิมาเลาะขี้เก่าเนาะ คาเทื่อมันยัง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง พอดีมาฮอดพ้อดอกน้อยๆ พี่น้อง นี่จ้ะ พ้อดอกกำลังอ่อนๆ เนาะ ดอกน้อยๆ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เหลือตาเขาเจ้า ก็พอได้กินอยู่นี่เนาะพี่น้อง พ้อเห็ดสองดอกพี่น้องจ้า ลอดหูลอดตาเขาเจ้า โอ้ย มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ลอดหูลอดตาเขาเจ้า มันอยู่ใต้หญ้าจ้ะ ดอกหนึ่ง สามดอกพี่น้อง ดอกน้อยก็มี พุ้นน่ะ เป็นกีอยู่ก็มีพี่น้อง กำลังสิออก มันอยู่ใต้หญ้าจ้ะ เพิ่นมาย่าง เขาเจ้ามาย่างแล้ว เขาเจ้าบ่เห็นเนาะ มันอยู่ใต้หญ้า นี่นะพี่น้อง โอ้ย นี่เด้อ นี่ โอ้ อวบคักพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ดอกอวบ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกกับดอกกีติดกันพี่น้อง ดอกน้อยก็ยังมีจ้ะ อยู่ใต้หญ้าเนาะ แต่ว่ามีสี่ดอกพี่น้อง โอ้ ดอกนี้งามพี่น้อง โอ้ย เทิงหนามเด้ เอายากคักดอกนี่ โอ้ คือเลิกแท้ โอ้ย ขาหมุนเลย โอ้ย ขาหมุนพี่น้อง ขาขาวจะโผกเลย นี่เลิก โผกไว้ โอ้ย พี่น้องจ๋า ย่างมาได้แต่ดอกน้อยๆ มื้อนี้ บัดนี้มาพ้อดอกหนึ่งงามงามพี่น้อง สะออนนำกันพี่น้องเอ๋ย เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง ตั้งโขดโหมดอยู่ไหม ป๊าด ดอกนี่ไหม มาได้ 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 งามคักงามแน่แท้บัดทีนี้ ยืด นี่ดู ดูหมู่เจ้าว่างามบ่ พูดอะ เสียงดึงไหม พูดอะ ว้าด ดอกนี้งามคัก ลอดหูลอดตาเขาเจ้าวะ งามคัก พี่น้อง มันอยู่ฮกเนาะ เขาเจ้าแนมบ่เห็นจ้ะ ดอกดำๆ คุ้มมุมอยู่เด้อเบิ่ง ราคาเบิ่งขาเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด ขาดอกนี่พี่น้อง มาโพดมาโพดเลย แต่ฟังเสียงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้น่ะ ปื๊ดขา เบิ่งแน่ ซ้ำกับกำปั้นเอาโลดขาไหม นี่พี่น้องเอ้ย งามคักงามเนี่ย พูดอะ ปื๊ด ดอกนี่ไหม ดอกใหญ่คักวะ ดอกใหญ่คักพี่น้อง ดอกนี่ มึงแน่ ขาขาวๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ พูดอะ ซ้ำกำปั้นเอาโลด ได้นี่ ดอกนี่งามคักงามแน่ โอ้ย ดอกนี่คอหัก สิแม่น โอ้ย คนย่างเหยียบพี่น้องเอ้ย นี่แน่ นี่แน่ คอหัก ได้อยู่ นี่ ขาก็ได้อยู่ ขาบักใหญ่ ดอกนี้จ้ะพี่น้อง มันอยู่ในดิน โอ้ย อยู่ใต้ใบไม้เนาะ เขาเจ้าบ่เห็น กำลังพอกินจ้ะ กำลังอวบๆ เนาะ ตุมุติมิ ดอกกำลังพอกินพี่น้อง กำลังพอกินเลย เห็ดเผิ้งหวาน พี่น้อง มาพ้อจุ่มหนึ่งพี่น้อง ดอกกำลังพอกินจ้ะ บ่ทันได้ใหญ่เนาะ แต่ว่ากำลังงามๆ พี่น้อง สามสี่ดอกอยู่นำกัน คันแม่นดอกบานนี่ สิได้แบบว่าสามสี่ดอกนี่แกงหนึ่งได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ มึงจ้ะ ดอกมันกำลังตูมเนาะ แต่ว่าก็ได้อยู่พี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก ดอกหัก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก นี่พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาอีกดอกหนึ่ง จุ่มนี้ได้แปดดอกพี่น้อง จ้าพี่น้อง มื้อนี้เห็ดเฮาไปเก็บมาแล้วจ้า ก็ได้ส่ำนี้เนาะ ไปเก็บอยู่ในป่าสนจ้า เห็ดผึ้งหวานในเดนมาร์กจ้าพี่น้อง จ้า จั่งใดกะฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังแรงใจคนไทยในเดนมาร์ก แหววเดนมาร์กนำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า